สวัสดีค่ะ พ้อกับคุณย่าเข้าครัวสตอรี่คือเก่าเนาะมื้อนี้คุณย่าสิมาเฮ็ดเมนูเพื่อสุขภาพคือเก่า อโวคาโดที่เหลือจากเฮ็ดอาหารเช้า ก็เลยจะมาทำเป็นเครื่องดื่มนะคะ เคยเฮ็ดไปครั้งก่อนแล้ว แต่มื้อนี้สิมีวัตถุดิบเพิ่มเติมขึ้นมาแตกต่างกับแต่ก่อนเนาะ มีน้ำแข็งเพิ่มเข้ามาเนาะ กับงาดำ ช่วงนี้คุณย่ามักสิกินงาดำเป็นประจำ ก็เลยสิลองเบิ่งว่าถ้าปั่นอะโวคาโดใส่กับงาดำ มันสิรสชาติเป็นตากินบ่ซั่นดอก ถ้าสิเฮ็ดสมูทตี้อะโวคาโดงาดำ มันสิคือบ่ ไป เราเริ่มลองเบิ่งเด้ วัตถุดิบเราก็สิมี อโวคาโด น้ำแข็ง โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ นมสด อันนี้แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ งาดำ งาดำนี่คุณย่าคั่วแล้วก็ป่นแล้วเด้อ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ ใส่อะโวคาโดลงไปเลยเนาะ ตามด้วยโยเกิร์ต โยเกิร์ตเลยนะจ๊ะ ใส่นมสดลงไปเลย ประโยชน์ล้วนๆเลยนะคะนี่ เกลือป่น นี่ละ ตัวไฮไลท์มัน ตัวทดลองของคุณย่า ตัวทดลองเลย งาดำ น้ำผึ้งเลยนะคะ น้ำผึ้งนี่ก็จะคุณย่าใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนี่แหละ มาปั่นเลยคราวนี้คราวนี้ปั่นสมูท